อ๋อก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมในช่องโฟเซนนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆมาให้ดูไม่ใช่มันหรอกผมนี่แหละมีอะไรแปลกๆมาให้ดูเว้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรเว้ยคือว่าเรื่องมันเกิดจากผมล่าค่าหัวอยู่นะครับซึ่งในตอนที่ผมกำลังล่าอยู่นะครับผมก็ไปได้ผลบิ๊กมัมมาเว้ยผมก็เลยเอามา พี พี สักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นผลบิ๊กมัมนานนะครับซึ่งตอนนี้ผม พี พี อยู่นะก็ไม่มีอะไรปกติเอ้ยไม่ไม่มีอะไรผิดปกติ นะครับก็เขาก็ลุมผมอยู่สองตัวนั่นแหละครับซึ่งการโดนลุมเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละเพราะว่าผมรู้สึกรู้สึกว่าผมเนี่ยจะชินไปแล้วนะครับแล้วผมก็กะว่าจะเป็นจะลงคลิปคลิปนี้นะครับเป็นคลิปไฮไลท์นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะล่าได้เยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ แต่อยู่ดีๆนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยผ่านนี่ไปไม่นานเนี่ยเราก็ไปเจอและสิ่งที่ทุกคนจะเห็นดังต่อไปนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับสำหรับใครที่รู้ก็บอกด้วยว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นโปรนะครับพึ่งก็คือว่า ผมตั้งแต่เล่นตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะถ้าเป็นบั๊กก็ไม่รู้ดิเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาประจานเลยอะไรนะผมแค่ไม่รู้เฉยๆนะว่ามันคืออะไรก็ ฝากทุกคนดูด้วยแล้วก็กดไลค์กดติดตามมากันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็สาม สามพันซับแล้วเว้ย แล้วผมก็รอดมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับซึ่งผมยังไม่รู้จริงๆว่ามันคือหาอะไรกันแน่และที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็คือเฟซผมเองนะครับผมก็รับกลางรับอะไรนู่นนี่นั่นทำหมดนะครับทั้งขายไอดีรับซื้อไอดีรับแต่ตอนนี้งดรับก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ลงขายรหัสเลยนะครับก็รับกลางอยู่เด้อ